วัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้มีลูกค้าจาก อำเภอขวาวจังหวัดชัยภูมินะคะ มาสั่ง เครื่องหยอดข้าว8แถวจานคู่นั่งขับนะคะ8แถวจานคู่นั่งขับ กำลังล้างให้สะอาดอยู่นะคะ มีกระปุกข้าวทั้งหมด4กระปุกกระปุกละ15กิโลนะคะ4กระปุกนะคะตัวนี้ แล้วก็มีจาน ลูกแบบลูกปืนนะคะจาน12นิ้ว แบบลูกปืนนะคะมีลูกปืนทั้งหมด32ตลับนะคะลูกปืนในขาของมันนะคะ ขาอยู่ในขา จานแหวกนะคะจาน12นิ้วนะคะ แล้วก็มีลูก กงจักรที่ยึดอยู่2กงจักรนะคะ2กงจักรนะคะตัวนี้ สินค้าตัวนี้นะเป็นสินค้ามาตรฐานส่งทั่วไทยส่งทั่วประเทศนะคะถ้าใครสนใจนะคะติดต่อได้ที่ร้านก่อกนกการเกษตรนะคะเบอร์โทร 094-469-9224 นะคะตัวนี้สินค้ามาตรฐานความกว้างของคานก็คือเมตร80 เซนนะคะความกว้างนะคะของคานเมตร80 เซนนะคะเดี๋ยวให้ชมสินค้าอีกนะคะ ชมสินค้านะคะ ตัวนี้มัดเรียบร้อยแล้วค่ะ มัดเรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมส่งนะคะ ตัวนี้ด้านนี้จะเป็นคานนะคะ คานมันก็คือเมตร80 เซนนะคะ ตัวนี้เราจะแถมสลัก1ค่า1 2แล้วก็3นะคะสลักนี้3อันนะคะแล้วแถมจานแบบโรยให้ นะแถมจานแบบโรยให้ที่อยู่ในถังมันจะเป็นแบบดำเป็นกกนะคะตัวที่เราแถมจะเป็นจานแบบโรยเหมือนหวานนะคะให้นะคะใส่ทั้ง4กระปุกเลยนะคะตัวนี้นะคะ สนใจติดต่อมานะคะร้านก่อกนกการเกษตรนะคะติดต่อได้ที่เบอร์094-469-9224 หรือเบอร์โทร 081-120-6955 นะคะขอบคุณมากนะคะสินค้าลูกค้าที่ ไว้เนื้อเชื่อใจกับร้านของเรานะร้านก่อกนกการเกษตรขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ